สวัสดีครับ วันนี้แอดมีข่าวดีจะบอก มาลุ้นกัน เย้ วันนี้นิยายเสียง Eye Contact เพียงสบตาเล่ม สอง พร้อมให้โหลดแล้วครับ นิยายดังอันดับหนึ่งของนามปากกานุ ที่สร้างตำนานและปรากฏการณ์อย่างมากมาย ติดอันดับหนึ่งมาแล้วทุกเว็บไซต์ อันดับหนึ่งนิยายเรื่องฮิตจาก readawrite อันดับหนึ่งนิยายมาแรงจาก Fictionlog อันดับหนึ่งนิยายยอดอ่านสูงสุดจาก Tunwalai และเป็นนิยายวายที่ติด TOP CHART สามสิบ เว็บ readawrite มาอย่างยาวนานถึง หนึ่ง ปี เจ็ด เดือน ปัจจุบันติด best seller ขายดีร้านนายอิน บี ทู เอส และ MEB E-Book ยอดอ่านรวมตอนนี้มียอดอ่านมากถึง สิบสี่ ล้านวิว และวันนี้พร้อมให้ดาวน์โหลดในเวอร์ชันหนังสือเสียง ที่เป็นเนื้อเรื่องต่อจากเล่มหนึ่งนั่นเองครับ ใครที่ยังค้างคาจากเล่มหนึ่งต้องรีบมาจับจองเล่มที่สองมาฟังกันให้จุใจกันแล้วล่ะครับ เพราะในเล่มนี้มีทั้งความสนุก น่ารัก ฟินแบบจิกหมอนกับฉาก เอ็น ซี สุดแซ่บและซึ้งจนหมดทิชชู่ไปเป็นโหลเลยล่ะครับ รับประกันความเข้มข้นแน่นอน พี่ๆท่านผู้ฟังสามารถไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ เมป กับราคาสุดน่ารัก และคุ้มค่ามากเวอร์ รอช้าไม่ได้แล้วนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดแอดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ